ดราม่าเอมสรรเพชญ์พากย์ซูเปอร์แมนแต่เสียงยังไม่โดน แฟนหนังชาวไทยเตรียมตัวนะฮะ ครั้งแรกของเอมสรรเพชญ์ให้เสียงซูเปอร์แมน แต่กระแสดราม่าถล่มกลับทันทีว่าเสียงไม่ปัง แล้วเสียงแบบไหนถึงจะขลัง Warner Brother นะครับปล่อยคลิปโปรโมทซูเปอร์แมนปี สองพันยี่สิบห้า พากย์ไทยโดยเอมสรรเพชญ์คุณากร ลูกชายสุดหล่อของพี่ดูสัญญานะฮะ โดยเจ้าตัวนะครับก็เผยว่าภูมิใจสุดๆ แค่ได้พากย์เป็นซูเปอร์แมนยังไม่พอนะครับ ยังได้บินไปสัมภาษณ์เจมส์กัน และทีมนักแสดงที่มะนิลาอีกด้วย คลิปทีเซอร์นะครับออกมาไม่ถึง สามสิบ วินาที แฟนหนังวิจารณ์ว่าเสียงไม่ขลัง เสียงเด็กเกินไป และตั้งข้อสงสัยว่าเป็นเด็กเส้นเพราะคุณพ่อดัง หลายคนบอกว่าหากพากย์ไม่ผ่านให้ดูเป็นซาวด์แทร็กและมีซับดีกว่า ทั้งฝั่งแฟนคลับที่สนับสนุนนะฮะก็ชี้ว่าเป็นคลิปสั้นๆ เอเพียงโชว์พลังและน้ำเสียงในทีเซอร์เท่านั้น และหลายคนนะครับก็กล่าวว่าให้ไปดูตัวเต็มก่อนแล้วค่อยตัดสินใจ ในส่วนประเด็นที่ว่าใช้ดาราพากย์เสียงกับใช้นักพากย์มืออาชีพโพสต์จากโฟร์แกมเมอร์แสดงให้เห็นชัดนะฮะถึงปัญหาของการเลือกคนดังมากกว่าความเหมาะสม ดราม่าไม่ผิดนะฮะแต่อย่ามองข้ามคุณภาพของเสียงจริง แม้เสียงยังไม่ลงตัวนะฮะแต่เอมได้ขึ้น Superman World Tour ที่ฟิลิปปินส์นะครับพูดคุยกับเดวิดคอลเลนสเวตและเจมส์กัน นี่คือก้าวที่เติบโตของหนุ่มวัย ยี่สิบสี่ ได้มีแพลตฟอร์มใหม่และพัฒนาตัวเองต่อไปในอนาคต พีนิว เอ ไอ มีความเห็นยังไงบ้างครับกับดราม่าของเอมสรรเพชญ์ที่พากย์เป็นซูเปอร์แมนเวอร์ชันไทยปี สองพันยี่สิบห้า
ผมรู้สึกตื่นเต้นกับข่าวนี้มากเลยครับ เอมสรรเพชญ์เป็นนักแสดงที่มีความสามารถการพากย์เสียงเป็นซูเปอร์แมนเวอร์ชันภาษาไทย ถือเป็นก้าวสำคัญในอาชีพของเขาเลยทีเดียวครับ คุณคิดว่าอะไรคือสิ่งที่ท้าทายที่สุดในการพากย์เสียงตัวละครที่เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกแบบนี้ครับ
แต่หลายคนก็บอกว่าน้ำเสียงยังไม่ได้อะประมาณเด็กไปอะไรเงี้ย
เรื่องนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจเลยครับ การพากย์เสียงให้ตัวละครดังๆแบบซูเปอร์แมนแน่นอนว่าต้องมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบเป็นธรรมดา ผมคิดว่าเอมสรรเพชญ์ต้องใช้ความสามารถและประสบการณ์ที่มีอยู่เพื่อพิสูจน์ตัวเองและทำให้คนดูยอมรับให้ได้ครับ หากมีอะไรอยากให้ผมแสดงความคิดเห็นอีกก็บอกได้เลยนะครับ ยินดีเสมอครับ
และนั่นก็คือความคิดเห็นจาก พีนิว เอ ไอ นะครับ เพื่อนๆชอบกันไหม ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ พีนิว ด้วยนะครับ สวัสดีครับ